อ้าวสาวอุดรเฮ็ดหยังคือมาเสาอยู่นี่ฮะ
โอ้ย
เจ้าเป็นหยังจังนี่
เศร้า
ฮะเจ้าเป็นหยัง
เมื่อยนำชีวิตเซ็ง เจ้าจำมันได้บ่
จำได้จำหยัง <laughs> จำหยัง
เลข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 
เป็นหยังงวดเมื่อกี้นี่สิบหกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
แมน อืม
มันออกเออเจ็ดสาม
อืม
เป็นหยัง
ข่อยถูก
ถือบนล่างด้วยนั่นน่ะ
แมน
ถือเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
อืม
เอ้ามันก็ดีปะนั่นตัวถือแสนหนึ่งเจ้าก็ไปคืนเงินตัวหรือว่า เจ้าบ่มีรถเดี๋ยวข่อยพาไปหรือว่าเจ้าย่านย่านไอ้เขาลักชิงทรัพย์เจ้าเดี๋ยวข่อยสิเอาตำรวจมา อารักขาเจ้า
บ่แมน
เป็นหยัง
เฮ้ย ก็ข่อยไปบนไว้
บนหยัง
ข่อยบนว่าคันข่อยถืกเลข ข่อยสิปล่อยปลาฉลาม เจ้าคิดเบิ่งตัวน้อยๆมันน่ะตัวละสองสามแสนแล้วเจ้าเบิ่งเอาโลด
มาสร้างมาเถอะเว้ย